เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะมี กระบอกเกลียวเจียบ่าแล้วก็หินเจียบ่านะครับนี่จะเอาไปเจียของฝาสูบรถมอเตอร์ไซค์นะครับของลูกค้าจังหวัด สกลนคร อำเภอเมืองนะครับจะเดินทางวันนี้นะครับ กระบอกเกลียวของลูกค้าชุดนี้จะสั่งไปสองเบอร์นะครับจะมีแกนห้ามิลกับแกน สี่จุดห้า มิลนะครับตัวนี้ เกลียวตัวนี้ จะใช้หิน เจียบ่าสีส้มนะครับอันนี้ของยี่ห้อคลินิกนะครับ จะแข็งนะครับ หมุนเข้าเกลียวนี้นะครับแล้วก็ใช้สว่านมือเราจับตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ปั่น เจียบ่าได้เลยครับก็หิน ดูให้ดีนะครับมันมีสองหน้านะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสามสิบองศาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสี่สิบห้าองศานะครับความเอียงจะไม่เท่ากันนะครับสี่สิบห้าจะเอียงเยอะกว่าสามสิบจะเอียงน้อยกว่าถ้าหิน หน้าองศาหมดเราต้องใช้เพชรตัดองศาหินเพื่อตัดองศาให้ได้นะครับให้ได้สี่สิบห้าองศานะครับเพื่อให้รับกับหลังใบวาล์วนะครับไม่ใช่เจียอย่างเดียวนะครับเพราะองศาจะเสียเราต้องปาด หินให้ได้สี่สิบห้าองศานะครับลูกค้าสั่งชุดนี้จะมีขนาดหิน ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสองมิลนะครับหินจะมีตั้งแต่ยี่สิบสองจนถึงหกสิบมิลนะครับ ของรถยนต์ก็มีนะครับอันนี้จะเป็นของลูกค้าจะใช้กับมอเตอร์ไซค์ครับ สี่จุดห้า กับห้ามิลนะครับส่วนรูเจาะตัวนี้เจาะไว้ใช้สำหรับเหล็กกลมๆเสียบแล้วใช้มือปั่นนะครับ ใช้มือหมุนกดหมุนเอานะครับแต่ให้ดีคือต้องใช้พวกสว่านแท่นสว่านมือนะครับ จับแล้วก็ปั่นได้เลยครับสว่านมือพวกสว่านแบตร้อนนะครับ ใช้งานได้เลยครับ สินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง แบรนด์ TBRracingtools นะครับ ส่วนพวกเครื่องมือพิเศษ แบบจับปาดฝาสูบแบบจับฝาสูบทำวาล์วแกนปาดบ่า แบบจับปาดชามแบบจับควานเรือนดิ้นเร่ง สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ เครื่องมือพิเศษต่างๆเรา ทำตามลูกค้าสั่งนะครับขอบคุณครับ